เนี่ย เดี๋ยวพอ
อ่ะฮะ
ชาร์จไฟปุ๊บ เดี๋ยวลองมา
ชาร์จไฟตรงไหน
พอปั่น gen แล้วอ่ะเดี๋ยวลองมา ดูตรงเนี้ยว่าทำยังไงจะเอารถมันลงได้
ตรงนี้มีด่านฟ้าแบบเวิร์ดแจ่มอยู่นะ ขึ้นมาไหมล่ะ
รอสมรภูมิก่อน
เนี่ยห้องเนี้ยบนเนี้ยแจ่มเลยเวิร์ดตรงที่เราเขาอยู่เนี่ย <laughs> ตรงที่เขาอยู่นะแจ่มเลยเบิร์ด
อ่าฮะ
เขาสามารถกัน wave ได้สบายเลยเบิร์ดตรงเนี้ย ถ้าไม่โดนแบบ โดนรวบนะ
I got a pipe bomb over here.
มันก็โล่งไปนะ
ปิดประตูเขาปิด ประตูได้เขาก็เล็งช่วยเพื่อนได้ตรงนี้
เอายัง
เอาเลยเขาไหวอยู่ถ้าเขาไม่โดนรวบนะ
Powering it up. This'll just take a second.
เขาจะแอบมุมนี้แล้วกันเบิร์ด
Come on, generator. Come on.
เราต้องรอขนาดกี่โมงวะ ตรงที่เขาอยู่ได้อยู่ นะ
I come, boys.
เปิดประตูไปเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
เราหลบได้สบายเลยเบิร์ดแล้วก็รอมันมาตรงเนี้ย มันจะมา มีเสียงอ้วกนะมีเสียงอ้วก Hunter ขึ้นมา Hunter ขึ้นมาสวย ตายละ สวยสวยเบิร์ดตรงนี้มุมนี้ดีมุมนี้ดี พิษระวังพิษ ระวังกดระวังกดระวังกด
อยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้นะ
อยู่เบิร์ดอยู่
มันยิงเก่ง
เบิร์ดอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ Hunter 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 ช่วยหน่อย สวยสวย เขาดูด้านนี้ให้อยู่เบิร์ดสบายเลยเบิร์ดด้านนั้นอ่ะ เดี๋ยวยิงช่วยถ้าเห็นสวย Bloater มาสบายไม่มีอะไร ขึ้นมาอีก wave หนึ่ง โอเคขึ้นมาอีก wave หนึ่งไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายสบาย ดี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  jockey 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 สวยสวยไม่มีอะไร สบายอยู่สบายอยู่ Hunter Hunter สวยยังสบายอยู่ยังสบายอยู่ Charger Charger โอ้เกือบ Charger ต้องหลบหน่อยวะเมื่อกี้ไม่งั้นเดี๋ยวแตก
แทง
แทงอยู่ไหนเฮียแทงขึ้นมา ระวังเบิร์ดระวังระวังหนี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  แทงแทงแทง ไอ้เฮียกูโดนดิ
เราลงไปทำไมอะนะ
ก็เขาหนีขึ้นมามันจะปาหินในเขาดิ
เอายิงยิง
เฮีย
นัดวิ่งนัดวิ่งวิ่ง
วิ่งไม่ได้ โอ้กูเอ้ยโดนแล้ว เบิร์ดมันปีนขึ้นไปหาเองเบิร์ดมันปีนขึ้นไป
เรียบร้อย
หิวตัวเองก่อนเลยกู
มีพยาบาลไหมเอ่ย
มี
Charger
Charger ไปแล้ว Charger ลากไปแล้ว ลากเพื่อนไปแดกแล้ว กระสุนหมดแล้วว่ะเบิร์ตตรงไหนมีกระสุนวะ
ตรงหน้ารถอ่ะจำได้ปะมีนัด
จำไม่ได้วะ จำได้ก็ได้เบิร์ตจำได้ละ
โอ้ยจ็อกกิ้ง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 อ้าจ็อกกิ้ง อ๋อนัดมันล้ม
ไปหนึ่งไว้ไปหนึ่งเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ่า โอ้
เป็นไงเบิร์ตสภาพเป็นไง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  เย้ย เมื่อกี้เขาโดน Hunter ไล่อยู่เบิร์ตเขาทำอะไรไม่ได้เลยเบิร์ตเขาหนีเบิร์ตช่วยหน่อยช่วยโอ้โห เบิร์ตเขาโดนจ็อกกี้เบิร์ต
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ อ๋อ restart generator
ยังไงเบิร์ตยังไงยังไงดูหน่อยดูหน่อยเบิร์ต
ไปบอก Hunter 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 ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงไว้ยิงไว้ยิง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 
จะล้มแล้ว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 เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
อ๋อ
ล้มหมด
โอ้ย Charger
โอ้ล้มหมด
อ๋อ
โอ้โห Charger มันดึงใครไปวะ
เรียบร้อย ถ้าเจอลากไปสองเลยเมื่อกี้
เออทีเดียวตายหมดจบแล้วกูไม่ผ่านแล้ววันนี้ โอ้เวนเอ้ย แม่งเอ้ย Left 4 Dead ปีนี้มันโหดจังวะ ไป เจอกันวันหน้าดีกว่าไหวละ